ดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ บราวนี่ของอาจารย์นินพยากรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แพ็กเกจสวยงามมากเลยนะจ๊ะ ถ้าว่าท่านใดต้องการ ต้องการที่จะชิมบราวนี่สูตร handmade นะคะ homemade นะ การที่เราจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มี The Sun The Sun ขึ้นมา ถึงแม้การเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้น แต่ถ้าเราเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี ถูกกับดวงแล้ว มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะคะทำอาชีพให้มันถูกกับดวงเนี่ย มันจะมีความก้าวหน้า และจะเห็นเงินมากกว่าที่เราไปทำงานโดยไม่ถูกกับดวงนะจ๊ะ อย่างที่สองคืออะไร อย่างที่สองคือเราจะต้องมีมีการโปรโมทนะคะ โปรโมทบนโลกออนไลน์ โปรโมทไปในสถานที่ต่างๆนะคะ ตรงนี้ต้องมีการโปรโมทสินค้าของเราจะได้มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะ และอะไรอีก และเราพอลูกค้าเห็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เขาจะเข้ามาสนับสนุน เราจะได้รับเงิน มีงานมีเงิน มีความสมบูรณ์เต็มที่เลยนะ อุดหนุนกันได้นะคะ บราวนี่ของอาจารย์นินพยากรณ์นะคะ สดสดใหม่ๆ ไร้สารกันบูดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นินพยากรณ์ด้วยนะคะ อุดหนุนกันได้นะ